ไปไหน
ตอนนี้กำลังรีบขับรถขึ้นไป กางเต็นท์บน เขาใหญ่ครับ จะเรียกว่ากางเต็นท์เลย
ยังไม่รู้จะนอนตรงไหนได้เนาะ
<laughs> เออ
เพราะว่า ลำตะคองอ่ะ
ตอนนี้
เขาทำใหม่ไง
ตอนนี้ผ่านด่านมาแล้วครับ ก็กำลังขึ้น จะลองว่า เวลาเจ้าไฮแอค ขึ้นเขาเป็นไง
เพิ่งจะพารถครั้งนี้มาที่นี่ครั้งแรกนะ
ใช่ ถ้าขึ้นเขาใหญ่รอดก็ พวกพี่ก็ไม่กลัวแล้ว
แต่เสียดายเนอะเขาไม่เปิดตรงเขาลม เปิดแค่ตรงลำตะคองอย่างเดียวเนาะ ต้องมาวันอะไรนะวันเสาร์อ่ะ
อืม
วันที่คนเยอะอะเนาะเขาถึงน่าจะเปิด
ช่วงเทศกาลนะมั้ง
น่าจะใช่ โอ้ยลมเย็นมากเลยหนุ่ม
เย็นกว่าแอร์ในรถอีกเหรอ
ใช่ เราไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาด้วยนะ เย็นมาก
เจี๊ยบ
กี่องศาวะเนี่ย
คืนนี้จะกี่องศาครับ
นี่เพิ่งแค่
เขาใหญ่หน้าร้อน
6 โมงเท่าไหร่เนี่ย6 โมงยังไม่ครึ่งเลย
6 โมง 10 16
อุ้ยหนาว อุ้ยหนาวจริงอะเนี่ย
เย็นเด้
หนาวมากอะ ไม่คิดว่าจะหนาวอย่างนี้
เดือน ลบอะไรวะ เขาใหญ่ตอนเดือนมีนา
หรือว่าฝนตกไปแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
ก็มันดูแบบเขียวๆอยู่เลยนะ
ปิดแอร์วิ่งใช่ไหม
ดูดิ อุ้ยหนาวอะเอากระจกขึ้นหน่อย ขนลุก ถึงแล้ว
จอดนอนตรงนี้
โอ้คนเยอะเหมือนกันนะหนุ่ม นี่เขาก็นอนเต็นท์ท้ายรถนะ อู้ลมแรง ลมเย็นอู้คนเยอะนะเนี่ย สงสัยต้องมาจอดนอนตรงนี้แล้วมั้ง 21 องศา เรากางกันเสร็จแล้ววันนี้ต้องกางแบบนี้คนเยอะมาก
ฮะ
วันนี้มานอนคืนวันอะไร
คืนวันศุกร์ที่เขาใหญ่
ไม่คิดว่าคนจะเยอะเนอะ
เออเห็นบน ถนนเงียบๆไงไม่ค่อยมีคน
ใช่ มาถึง21องศาอยู่นะตอน6:30ทำอะไรกิน
ก็มาถึงตอน6 โมงเท่าไหร่วะ6 โมงครึ่ง
6:30อันนี้ทำอะไรกินหนุ่ม อันนี้ต้มยำอะไร
อุ่น อุ่นกับข้าวครับ ต้มยำต้มยำตีนไก่ใส่หมูใส่ขาหมู
อ๋อ แอนแต่ขาหมู
yes อันนี้แกงส้มมะรุมครับ
เนี่ย
ใส่ปลาทอด
อันนี้อ่ะ
อันนี้เป็น
หมูทอดปะ
หมูทอด
ปลาสลิด
กับปลาสลิด
เอ้ยทำเองเลยเหรอ
ใช่ครับ อันนี้มาถึงก็รีบๆทำเลย
จริงเหรอ
ถึงไม่จริง <laughs> ใครจะไปทำไว้ขนาดนี้
<laughs>
ก็ไม่มีที่จอดเลย ไม่มีที่จอดนอนเลยนอกจากจะจอดตรงที่จอดแล้วก็ไอ้นี่เอา
มีที่จอดเราก็ นี่เดี๋ยวเราเดินไปไกลๆอันนี้
ถ้าคืนวันเสาร์ก็ไม่น่าจะจอดตรงนี้ได้
ก็ใช่ อันนี้เรานอนเต็นท์ท้ายรถ อ่ะ โอ้ย ร้อนเลย เออ ทำอะไรอ่ะ
หลอกลูก อันนี้ใช้ตัวหนีบผ้าใบนะครับ จับตรงนี้
นะ
ไว้แขวนไฟ
ขอโทษ
ไม่ต้องเจาะ
ก็คือเราไม่มีเสาแขวนมาอีกแล้วอะ <laughs> ไม่มีอะไรเลย
เนี่ย
อ่ะ
หนีบเสร็จใช่ป่ะ
ทับไปก่อน อ่ะ
นี่เลย แล้วก็ล็อก นั่น
โอ้ อันนี้ดวงเล็กก็สว่างแล้วนะ ก็เห็นกับข้าวเหรอ
ก็เด็กเดินผ่านก็บอกว่าอุ้ยไฟโคตรสว่างเลยวะ
เหรอ
<laughs> ได้ยิน
จริงเหรอ กินก่อนไหม
กินก่อนกินก่อน
หนึ่งเหรอ ห่มกี่ผืนเนี่ย
โอ้โหโคตรหนาวอ่ะ
17 องศา
ต้องปิดประตูรถเลยอ่ะ กี่องศานะ
17 18แล้วดูผ้าห่มโอ้โหบางเจี๊ยบ
บ้าไปแล้วเขาใหญ่เดือนมีนา17 องศา
โอ้ ปิดประตูรถนะ บอกแล้วให้ปิดแต่เมื่อคืนโหดู ไอ้นี่เป็นฝ้าเลยกระจกรถหน้ารถ โอ้ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างดีกว่า
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
ลมมัน เข้า
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days.
นี่ เราก็เห็น น้องแบบใกล้ชิดขนาดนี้เลยนะคะ
'Cause all I want.
กว้าง ติดขอบกระจก โอ้ข้างหลังปิดไอ้นี่มองไม่เห็นมันก็จะเห็นเขาเดินเหมือนเอ๊ะน้องเห็นกวางป่ะตัวเบลเลอร์เลย อยู่หลังเธอ
ไม่เห็นหรอก
เนี่ย เสาอะดิเสาอะ
มีน้ำเลยเนี่ย
มีน้ำค้างดิ ดูหน้ารถยังไงนี่ เปียกวะ โอ้นี่ไงเป็นน้ำเลยน่ะ มันเหมือนมันชื้นอะแค่ชื้นๆ เนี่ย เป็นหยดน้ำ เนี่ยเดี๋ยวก็แห้งเพราะว่าแดดออกแล้ว ดูน้องไป อันนี้มัดไว้เมื่อคืนเหรอ
เออ จอดในพื้นที่ไอ้นี่ไง
มันยึดสมอไม่ได้เนาะเราก็ต้องหาที่ถ่วงไว้ ล้างหน้าเหรอ เอามาจากไหนเนี่ย
มาจากแท้ง โอ้โหโคตรเย็นอะ
กวางยังมองอ่ะ เขาทำอะไรเนาะเขาทำอะไรเนาะ
อื้อหือ
เย็นนะ
ยังกับอาบน้ำแข็ง
ไม่บอกให้ไปอาบในห้องน้ำนะมันแป๊บเดียวมันอุ่นเลยนะ ตัวไม่เชื่อเขา แค่นี้นะ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
ไปไหนเนี่ย
ไปหากาแฟกินครับ
เดินไปใช่ไหม
ใช่
เดินไปถึงไหนเนี่ย
ตรงหน้าที่
ที่เรา
ทำการอะ
อ๋อ
ฝั่งตรงข้ามจะมีร้านกาแฟอยู่ ใช้ได้อยู่
วันนี้คึกคักเลยเนาะ
วันนี้คึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
อู้18นะ18 องศานะ แต่ว่าแค่พระอาทิตย์ ดวงใหญ่แค่นั้นแหละแดดแรง ตรงนี้คือที่ทำการ นี่ ร้านกาแฟ เขาให้ข้ามไปได้เหรอ นั่น อันนี้เป็นสะพานเหมือนแบบไปถ่ายรูปเนาะ
ได้
เขาอาจจะปิดตรงนู้นก็ได้เดี๋ยวไปดู อันนี้คืออะไรอ่ะ ที่นั่ง อุ้ยเป็นลายแมววะเนี่ย
นี่ อันนี้คือจุดจอดฮอ
โอ้โห เล็กขนาดนี้
อันนี้คือทางเดินรอยตีนแมว
นี่ ตรงนี้เป็นจุด ใกล้ๆที่ทำการเป็นอะไรนะ
จุดชาร์จแบตจุดรวมพลชาร์จแบต <laughs> มีแต่ปลั๊ก
<laughs> ส่วนใหญ่เขาก็มาชาร์จแบตตรงนี้กันนะ
จุดรวมพลชาร์จแบต
อ๋อ จุดรวมพลชาร์จแบต
<laughs>
ที่นั่งกันเยอะๆคือไม่ใช่รอชาร์จแบต
เออเราเข้าห้องน้ำหรืออะไรด้วย ห้องน้ำมีเยอะมากเลยเนี่ย
ใช่ มีหลายจุดอยู่
แต่ละจุดนี่คือเป็นห้องน้ำใหญ่เลยหมดเลยไง
แยกห้องน้ำชายหญิงเนาะ
ใช่
มีห้องอาบน้ำ เข้าห้องน้ำ นู่น เรานอนบนนู่น ไกลๆ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it's
ก็สำหรับคืนนี้นะครับ กลางเดือนมีนาจะปลายเดือนแล้วนะ
ใช่
20กว่าแล้ว
20
23 22
21 22
เมื่อวาน21วันนี้22นะครับ เมื่อคืนอากาศโคตรหนาวเลย เขาใหญ่ในเดือนมีนาใช่โคตรเย็น
หนาวมาก มันคือมัน17
มันเย็นอะ
องศาแต่ว่ามันเย็นแบบ
ไม่
ไม่มีลมด้วยนะ
มีลมด้วย <laughs> แต่อากาศโคตรเย็นเลย
แต่มันเย็นแบบเยือกเลยอะ
<laughs>
ไม่มีลมเลย
ถ้าใคร หนีร้อนนะครับก็มานอนที่เขาใหญ่แล้วกันนะ ถือว่า แต่เขาใหญ่มันก็การันตีได้อะเพราะว่ามาตอนไหนแม่งก็หนาวตอนกลางคืนอะ
คือตอนกลางคืนอากาศดีถึงอาจจะไม่ได้หนาวหรือเย็นมากอะแต่ก็
ไม่คิดถึงแอร์เอาง่ายๆ
โอเค แต่วันนี้คนเยอะเนอะเรามาคืนเรา
ศุกร์
มาวันศุกร์มาถึง
เช้าวัน ตื่นมาเช้าวันเสาร์
6:30โหตกใจเลยเนาะคนเยอะ
คนเยอะ
เยอะมากไม่คิดว่าเยอะขนาดนี้
ดีนะแบบ นอน เรานอนในรถอ่ะมันก็เลยไม่ได้กางอะไรเสียงดังมากมายไม่ได้ลงสมอไม่ได้เลย
ใช่
ก็ได้ ฟีลเย็นๆในหน้าร้อนไป
ดีมาก
ถ้าใครอยากกางเต็นท์แบบแล้วก็ไม่ชอบหน้าร้อนกางเต็นท์หน้าร้อนก็มาเขาใหญ่อะยังไงก็ แต่กลางวันมันก็ร้อนนะ
ใช่
ก็ไม่ต้อง
ก็แดดออกอะก็ร้อน
มาไวอะ <laughs> มาให้ถึงช่วงเย็นๆหน่อยๆใช่ๆมาถึงแล้วมากางเสร็จอาบน้ำแล้วก็นะ
4 โมงอะกำลังกลาง 4-5 โมงกำลังดี แต่ตอนเช้าอ่ะ
พระอาทิตย์ตกมันก็เริ่มเย็นแล้ว
ก็ ระวังอย่างเดียวก็คือลิง
แต่เมื่อวานขึ้น มาตอน6 โมงก็เปิดกระจกรถก็เย็นแล้วนะ
เย็นมาก แต่ก็ระวังลิงนั่นแหละลิงเยอะ
ระวังลิงกับระวังกวางระวังของกินอ่ะ
กวางอ่ะคือเขาก็จะ
อย่าไว้ใจวาง
เอาของกินก็จริงแต่ก็ไม่ได้วุ่นวายเท่า ลิงนะ
แม้กระทั่งในกล่องพลาสติกที่ใช้กันนะมันก็เปิดได้นะ
ใช่ลิงเขาเปิดได้เขาเปิดเป็น
บอกให้ เห็นมาหลายรอบแล้วมาทีนึง
ใช่ก็ต้องมาคอยล่างไล่ลิงกัน
เปิดกิน
ต้องระวังกันนิดนึง
ก็ พกหนังสติ๊กมาขู่มันแต่ไม่ต้องไปยิงมันจริงนะ <laughs> แค่แบบแค่เหนี่ยวหนังยางหนังสติ๊กเฉยๆอะไม่ต้องไปยิงเขาจริงเขาจะกลัวหนังสติ๊กมาก
ใช่ นี่ก็เงียบๆแล้วนะเหมือนคนเขาก็ไป ปั่นจักรยานไปเดินไปวิ่งไปแบบ
เออ
ใช้ชีวิตกันนะ
ใช่
แล้วก็ช่วงบ่ายๆเขาคงกลับมาเต็นท์ นะ มาทำกับข้าวนอน
โอเคไม่มีอะไรแล้วคลิปนี้ที่เขาใหญ่ก็ขอจบเท่านี้ครับผม คลิปหน้าจะไปไหนก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับผม
ไปกลับบ้าน
ไปเดี๋ยวดิเก็บของเสร็จหมดแล้วอ่ะ
Living life every day, late at night,
โดนขับไล่
not okay.
เด็กกันบอกว่า ออกไปออก
All I want,
ไป
and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
อันนี้เป็นโป่ง
See you in the next life, have to be a better me.
ช้าง
I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate.
แล้ว นี่
Think I could change my mind, maybe elevate.
ไงล่ะทะเลสาบ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, All I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray,
เขาไปถ่ายรูปกันตรงนู้นเต็มเลยอะ
I'm kinda stuck between a rock and a hard place.
น่าจะวิวดี
Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need.